เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Project Slayer map นี้เนี่ยเป็น map ที่มาในธีมของ Demon Slayer แบบเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมโคตรชอบเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมเลยแบบ live stream ไป 3 ชั่วโมงเหนาะๆเน้นๆนะครับ น้องๆคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากรับชมใน stream นะครับก็สามารถเข้ามารับชมกันใน stream ได้ทุกวันเวลา 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับว่าแต่ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนคุณผู้ชมเล่น map นี้แบบเบื้องต้นนะครับมือใหม่มือใหม่คุยกันได้นะฮะ
Robux หมดแล้วเติมร้านไหนดีนะ
นี่เลยมารุช็อปร้านเติม Robux rate แจมแถมยังมีบริการกดผลปีศาจและ gift game pass ด้วยแหละมาต้องจัดหน่อยแล้ว สำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลยสโมกบัคร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate 10 บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูก แถมยังมีจำหน่าย ID ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย อุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ ก็โอเคครับเริ่ม map นี้มาปุ๊บนะครับตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะโผล่บริเวณด้านนอกของเมืองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมืองแรกนะให้คุณผู้ชมนะครับเข้ามายังเมืองแรกไม่ต้องทำพวก quest ก่อนนะครับให้ดูด้านเมนูก่อนนะการเปิดเมนู map นี้นะครับบนคอมพิวเตอร์กดตัว M นะครับบนคีย์บอร์ดแต่ถ้าในมือถือเนี่ยอันนี้ผมก็จริงๆก็สอนได้นะครับถ้าอยากให้สอนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันกดมาปุ๊บนะครับมันก็จะมีเมนูเด้งมาแบบนี้ 1 2 3 4 5 5 เมนูนะครับอันแรกก็คือตั้งค่านั่นแหละตั้ง keybind ได้นะฮะแบบควบคุมปุ่มไหนนะครับตั้งค่าได้ตามสะดวกนะครับ Shift Lock แบบนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม Alternate ด้านซ้ายนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับเพราะว่ามาตอนแรกเนี่ยพี่ก็ไม่รู้นะครับก็เลยต้องถามช่องแชทอะเนาะเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นกระเป๋านะครับกระเป๋าเก็บของของเรานั่นแหละมีของอะไรอยู่ในตัวเรามันก็จะอยู่ในนี้นั่นแหละนะครับเมนูต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับมีแบบบอก clan ด้วยอันนี้ clan ก็จะเป็นเหมือนเผ่านั่นแหละครับผมก็จะอยู่ clan โทมิโอกะนะครับ clan สุ่มได้ด้านนอกนะครับส่วนหน้าต่างใส่โค้ดเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเอาโค้ดมาใส่ได้แต่ตอนนี้เหมือนว่าโค้ดทุกโค้ดน่าจะหมดแล้วนะครับถ้ามีโค้ดใหม่เข้ามาเนี่ยพี่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างตรงช่องคอมเมนต์ละกันก็ลองเลื่อนไปดูได้นะครับเมนูต่อไปครับผมเมนูนี้ครับอันนี้ก็คือ shop นั่นแหละนะครับมีอะไรให้ซื้อบ้างก็ดูได้ตรงนี้เลยนะครับ reset เผ่า reset ปราณคูณนู่นคูณนี่คูณนั่นนะครับเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับผมปิดไปเมนูสุดท้ายครับปาร์ตี้นั่นแหละนะครับสร้างปาร์ตี้ได้นะครับโอเคระบบเมนูก็จะมีประมาณนี้นี่แหละนะครับต่อไปครับก็จะเป็นระบบการรับ quest ของ map นี้นะครับคุณผู้ชมเดินเข้าเมืองแรกมาปุ๊บนะครับไม่สิต้องเรียกว่าทุกเมืองนะครับเมื่อเราเดินเข้าเมืองไปแล้วนะครับของทุกเมืองถ้ามันมี NPC ที่เราสามารถคุยได้อยู่นะแล้วก็เป็น NPC ที่แบบเกี่ยวข้องกับเราเราสามารถทำ quest ทำนู่นนี่นั่นได้นะครับมันจะแสดงขึ้นบนจอแบบนี้เห็นไหมนี่เห็นไหมมาเป็นหน้าตาเลยนะครับมาเป็นโปรไฟล์เลยแล้วก็จะบอกด้วยว่าอยู่ไกลกับเราขนาดไหนนะครับก็ในเมืองนี้นะครับมี NPC ให้รับ quest เนี่ยมีตัวนี้ครับโซมี่มีคุณลุงคนนี้ครับแล้วก็ มีซาร่าตรงนี้นะครับมีอยู่3 quest นะครับส่วนจุดแบบนี้นะครับมันจะมีทุกเมืองเลยอันนี้ก็คือจุด set spawn นะครับเราก็มา set spawn ได้ของแต่ละเมือง set spawn กดตัว E ทีนึงนะครับบนคีย์บอร์ดนี่เลยครับ New Spawn Set นะครับเมื่ออยากยกเลิก spawn ตรงนี้กดปีกรอบนึงครับ spawn was unset นะครับก็แค่นี้แหละครับผมจะ set spawn ไว้แล้วกันมันก็จะไม่ยุ่งยากนะฮะถ้าเราตายเราก็จะมาเกิดที่เมืองนี้นะฮะแล้วก็ระบบ quest นะครับระบบ quest เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูตั้งแต่ quest แรกเลยนะครับแล้วก็จะบอกจุดซื้อดาบด้วยจุดซ่อมดาบซื้อดาบจุดซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นในเมืองแรกเท่านั้นนะครับจะสอนเป็นทีละเมืองนะอันนี้ก็เป็น quest แรกนะครับเข้าเมืองมาปุ๊บ quest นี้สามารถทำได้นะครับรับไปเลยครับ quest แรกง่ายๆครับให้เราฆ่ามอนตรงไหนมันก็จะมีบอกจุดด้วยนะครับก็คือมอนตรงนี้นี่แหละ5ตัวเท่านั้นนะครับวิธีการต่อสู้กับพวกมอนใน map นี้นะครับง่ายๆเลยครับกดบล็อกก่อนตัว F นี่กดไว้เลยครับสำคัญมากบล็อกเสร็จแล้วตีสวนไปเลยครับ มันก็จะมี combo ให้ดูด้วยนะครับตรงนี้นะพยายามทำ combo นะครับเพราะว่าเราจะได้ damage ที่มันมากขึ้น combo ง่ายๆนะครับคลิกซ้ายคลิกขวาสลับกันไปเลยนะครับก็จะเป็น air combo เดี๋ยวทำให้ดูนะมาบล็อกไปก่อน ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายอย่างนี้นี่เห็นไหมอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆนะฮะไม่ยากนะครับผมแล้วก็เหมือนจะมี combo หนึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะขวาขวาซ้ายขวาซ้ายนะครับมันก็จะเตะแบบนี้นะครับ ไม่ยากเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะมีบล็อกแบบ2บล็อกนะครับจริงๆนะมันจะมีบล็อกแบบ parry แบบนี้นะครับอันนี้จะเรียกว่า parry นะแต่ว่าต้องป้องกันให้ถูกจังหวะนะครับถ้าไม่ถูกจังหวะเนี่ยมันจะไม่ได้แบบนี้นะครับแต่ว่าการทำ parry เนี่ยข้อดีก็คือ monster พวกนี้จะติด stun นะครับตอน PVP ดีแน่ๆครับแต่มันทำยากอะเนาะ โอเค ระวังโดนมอนโจมตีจากด้านหลังด้วยนะครับเพราะว่าการ์ดจะไม่ได้ช่วยเลยนะถ้าโดนโจมตีจากด้านหลังนะครับ โอเคซ้ายขวาซ้ายขวามั่วๆไปเลยก็ได้นะเพราะว่าผมเองก็กด combo ไม่เก่งนะครับ ผมขี้เกียจดูอะเนาะโอ้โออันนี้โดนโจมตีจากด้านหลังนะครับเมื่อทำ quest เสร็จแล้วนะครับจะได้เงินมาเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเงินเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้คือ quest แรกของโซมี่นะครับ quest ต่อไปครับของโซมี่มันก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ เป็น quest แบบนี้นะครับให้เราเนี่ยอุ้มน้องตรงนี้ครับนี่อุ้มเด็กผู้หญิงตรงนี้ด้วยนะครับฆ่ามอน2ตัวนะครับเอาเด็กผู้หญิงคนนี้ไปส่งที่โซมี่นะครับวิธีการอุ้มนะครับกดตัว H ถ้าบนมือถือนะครับมันจะมีปุ่มอยู่ด้านบนนะก็ดูดีๆนะครับนี่อย่างนี้นะกดตัว H ก็บล็อกไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ตีสวนเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับตีสวนไปนะครับมามอนมาปุ๊บก็บล็อกรอเลย โอ้โอ โอเคบล็อกรอไปครับ บล็อกสองฝั่งเลยเนาะ โอเคตีไปครับเรียบร้อยเมื่อฆ่ามอนเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องพาน้องคนนี้มาส่งที่โซมี่นะครับส่งเสร็จแล้วเราก็จะสำเร็จ quest ตรงนี้นะครับแต่ว่า quest โซมี่จะมีถึง3 quest ด้วยกันนะครับผมก็รับ quest ไปอีกอันนี้คือ quest ที่3ของโซมี่นะครับก็คือการฆ่าบอสตรงนั้นนะครับบอสไม่ยากนะครับผมชื่อว่าบอสโซคุนะครับบอสโซคุเนี่ยก็จะมี drop ของด้วยเป็นสร้อยคออันนี้นี่เลยสร้อยคอนี้น่าจะบวกเลือดนะไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองถอดดูไหม ปึ๊บบวกเลือดเหมือนจะบวกเลือด20เลยนะก็ดีครับดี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 เลยครับมันก็จะมีบอก rate drop เรียบร้อยนะ rate drop 20% นะครับ มันช่วยกันตีกันได้นะครับแค่ทำ damage ก็พอเนาะ โอเคอันนี้คือเสร็จ quest แล้วนะครับเราก็จะได้รับของรางวัลอยู่แล้วนะครับของรางวัลมันจะเข้าตัวเลยนะลืมบอกครับลืมสอนการอัพ stat map นี้ไม่มีนะครับมันจะเป็นระบบ Mastery นะถ้าเราใช้สิ่งไหนมากๆนะครับเลเวลมันก็จะอัพเองนี่เห็นไหมสมมุติว่าเราใช้ดาบนะครับ Mastery ดาบมันก็จะอัพนะตอนนี้ Mastery ดาบของผมเลเวล21นะครับถ้าใช้หมัด Mastery หมัดก็จะมีนะครับ Mastery หมัดของผมอยู่ที่เลเวล12นะครับก็ดูด้วยแล้วกันนะครับลืมบอกเลยเรื่องสำคัญซะด้วยนะครับตรงนี้ก็จะสามารถฝึก Mastery หมัดได้นะเผื่อใครอยากฝึกนะครับฝึกได้แต่ว่าไปต่อยมอนดีกว่านะครับนะจริงๆไม่ต้องฝึกหรอกตรงนั้นนะครับบอกไว้เฉยๆนะอันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ quest ของโซมี่จะมีแค่3 quest นะครับถ้าทำ quest หมดแล้วเนี่ยเราต้องรอก่อนนะครับมันจะส่งผลต่อทุก NPC นะครับเราไม่สามารถแบบquest ในนี้ต้องรอปุ๊บแล้วไปทำ quest ของคุณลุงคนนี้ได้ไม่ใช่นะครับมันจะต้องรอเหมือนกันทุก quest นะครับดังนั้นก็ดูด้วยละกัน quest ต่อไปนะครับผมจะมาสอน quest ของคุณลุงคนนี้ครับวากอนนะครับ วากอนหรือเปล่าวะ เวกวอนนะฮะน่าจะอ่านอย่างนี้นะ <laughs> ไม่แน่ใจนะฮะเราก็ต้องรอของ quest โซมี่ก่อนโอเคได้แล้วครับผมนี่ quest ของคุณลุงคนนี้ครับก็คือการส่งของนั่นเองเย่ง่ายๆเลยครับ quest นี้ได้เงินเยอะด้วยนี่เลยก็เป็น quest ที่เหมาะสำหรับการหาเงินเลยนะครับ วิธีการไปส่งนะครับก็แค่ไปให้ถึงสัญลักษณ์ตรงนั้นนะครับ นี่เลยมันจะเป็นวงเขียวๆนะฮะเราก็จอด โอเคเสร็จครับผมเราจะได้เงินมาจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่ามันเป็น quest ที่ได้เงินเยอะพอสมควรนะครับโอเคครับสำหรับ quest ต่อไปนะครับก็จะเป็น quest สุดท้ายแล้วของเมืองนี้นะครับที่นับได้ว่าเป็น quest นะก็จะเป็น quest เกี่ยวข้าวของซาร่านะครับ quest นี้หลายคนน่าจะเคยเห็นมาจากช่องคุณเมาคุมะนะครับตอนที่เขารีวิวอะเนาะโอเควิธีการทำ quest นี้นะครับมาคุยกับซาร่านะครับนี่เลยครับเป็น quest ต่อเนื่องจากคุณลุงคนเมื่อกี้นั่นแหละง่ายๆเลยครับมาตรงที่เป็นจุดเขียวๆกดตัว E ค้างบนมือถืออันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะกดปุ่มอะไรนะครับ กดค้างไปเลยครับปุ่มเขียวๆกดค้างให้ครบทุกจุดนะครับ จุดสุดท้ายนี่ quest นี้ง่ายมากๆครับแล้วก็ได้เงินเยอะด้วย ก็โอเคครับขอสรุป quest ในเมืองแรกเลยแล้วกันนะครับถ้าคุณผู้ชมจะเก็บ mastery ตอนต้นเกมนะครับทำ quest ของโซมี่นะครับทั้ง3 quest ของโซมี่เนาะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมจะหาเงินจากเมืองแรกนะครับทำ quest จากคุณลุงนะครับไม่ก็ทำ quest ของซาร่านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอยากจะแนะนำ quest ของซาร่ามากกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ต้องไปไหนไกลนะคอยเก็บตรงนี้รอ cooldown quest ไปนะครับเรื่อง cooldown quest อันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นว่ากดได้ตอนไหนก็กดแล้วก็ทำนะครับน่าจะไม่นานมากอันนี้ยัง cooldown เลยนะครับแล้วก็จุดต่อไปครับก็จะเป็น NPC ที่เหลือนะครับ2 NPC สุดท้ายก็จะมีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับมาดูตัวนี้ก่อนตัวนี้ก็จะเป็น NPC ขาย bandage ก็คือผ้าพันแผลนะครับเอาไว้ฮิวเลือดนะเนี่ยคุยไปมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับคือขาย bandage ก็ตามนั้นแหละเดี๋ยวลองซื้อให้ดูไหมซื้อไปครับมีตังพอไหมเนี่ยโอเคซื้อ bandage มา ดูซิคือผมก็ไม่เคยซื้อนะเขาบอกว่ามันจะใช้ในการกันเลือดไหลแล้วก็พวกแขนหักนะครับแล้วก็รีเลือดด้วยโอเคก็ถือว่าดีครับดีเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเจอมอนที่แบบตีแล้วเราเลือดไหลนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะแต่ซื้อไว้แล้วนะครับลองใช้ดูแล้วกันนี่อย่างนี้โอเคแต่ว่าเลือดผมมันเต็มอยู่นะครับก็โอเค NPC ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น NPC ตัวนี้ NPC ตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับตอนต้นเกมโคตรสำคัญเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันคือ NPC ขายดาบและซ่อมดาบนั่นเองนะครับนี่เลยจะมีดาบ2ประเภทขายอยู่นะครับมี Green Katana และ Golden Katana นะครับผมแนะนำว่าไม่ต้องซื้อ Green Katana นะครับข้ามไปซื้อ Golden Katana เลยดีกว่านะครับแล้วแต่แหละเอาจริงนะครับและส่วนวิธีการซ่อมดาบนะครับดาบของเราเนี่ยก็จะมีบอกนะครับค่าความคงทนเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นดาบเล่มนี้อันนี้เต็มเลยนะฮะเนี่ยดูจากหลอดเขียวๆนี่แหละถ้าหลอดมันเหลือน้อยหรือว่าดาบแบบรูปร่างดาบมันเริ่มบิ่นเริ่มสั้นเริ่มไม่คมเริ่มเหลือครึ่งเดียวนะครับก็ถือดาบนะครับแล้วก็มาคุยตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถซ่อมดาบได้นั่นเองนะครับว่าแต่เกมมัน shutdown นะฮะก็โอเคมันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับก็ดีเลยถือว่า dev มาปิดคลิปให้นะฮะเฮ้ยโอเคครับคุณผู้ชมครับผมลืมสอนอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ map นี้และเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆด้วยนะนั่นก็คือระบบแผนที่นั่นเองก็จะเป็นแบบนี้นะครับตอนแรกเนี่ยตอนเราเข้า map นี้มาปุ๊บนะครับเราจะมี map point อยู่2 point นะครับ map point เนี่ยใช้ในการปลดล็อกนะครับเพื่อที่จะนำทางนะครับถ้าเราติ๊กตรงไหนมันก็จะนำทางไปยังตรงนั้นนะครับอย่างเช่นเราอยากไปตรงนี้แต่ว่าเรายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับเราก็ต้องปลดล็อกก่อนไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่นำทางนะครับเมื่อเราปลดล็อกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถ double click ได้เลยแล้วมันก็จะนำทางเราไปนั่นเองนะครับนี่กด equip ด้วยนะครับมันก็จะนำทางเราไปยังตรงนี้นะครับ Butterfly Mansion นะครับก็เมื่อเราปลดล็อกอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะสามารถ teleport ได้ด้วยให้หา NPC ที่ชื่อว่า Horse Guy นะครับก็คือคนยืนอยู่ข้างม้านี่แหละนะครับคุยไปเลยครับแล้วเราสามารถ teleport ไปยังสถานที่ที่เรานั้นปลดล็อกไว้แล้วได้นะครับแบบ teleport ไปเลยนะไม่เสียงงไม่เสียเงินไม่เสียอะไรเลยนะครับนี่เลย easy ถึงสถานที่ที่นั้นแบบว่องไวแน่นอนครับซึ่งเป็นอะไรที่โคตรจะดีนะครับแนะนำเลยปลดล็อกให้หมดนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปเลยครับ <sighs> เดฟมาปิดคลิปให้ขอบคุณครับ